โรงเรียนวังก้านเหลืองดรุณกิจ ตำบลบ้านค่าย อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ มีนักเรียนทั้งสิ้น 226 คน มีผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครู 11 คน พนักงานราชการ 1 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ผู้ช่วยครูปฐมวัย 1 คน นักการภารโรง 1 คน และแม่ครัว 1 คน ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์โรงเรียน สะอาด มารยาทดี เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม คำขวัญโรงเรียน ปลอดภัยดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำวิชาการ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี 2567 โรงเรียนวังก้านเหลืองดรุณกิจ จะพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมดี สุขภาพแข็งแรง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้คุณภาพตามมาตรฐานสากล และผลการทดสอบระดับชาติสูงกว่าระดับประเทศ การดำเนินงาน 1. จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในเขตบริการ 2 หมู่บ้าน และนอกเขตบริการ 5 หมู่บ้าน กิจกรรมดำเนินการดังนี้ 1.1 ด้านความรู้ จัดการเรียนการสอนด้วยเทคนิควิธีการสอน ผ่านสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีที่หลากหลาย ในช่วงเปิดเรียนแบบออนไซต์ จัดการเรียนการสอนแบบออนแฮนด์สำหรับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรคโควิด-19 1.2 ด้านคุณธรรม จัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมในชั้นเรียน อบรมคุณธรรมวันศุกร์ อบรมหน้าเสาธง และอบรมก่อนเดินทางกลับบ้านในช่วงเปิดเรียนแบบออนไซต์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรคโควิด-19 มีการอบรมผ่านผู้ปกครองและนักเรียนทางไลน์ อบรมขณะมาติดต่อรับ ส่งงาน และก่อนรับเงินอาหารกลางวัน 1.3 ด้านสุขภาวะที่ดี โรงเรียนวังก้านเหลืองดรุณกิจ มีการจัดกิจกรรมกีฬา กิจกรรมออกกำลังกาย กิจกรรมตรวจสุขภาพ การป้องกันโรคติดต่อ บริการอาหารมีคุณค่า อาหารเสริมนม การอบรมเรียนรู้ด้านสุขภาพในช่วงเปิดเรียนแบบออนไซต์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โรคโควิด-19 โรงเรียนวังก้านเหลืองดรุณกิจ เน้นการเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาอย่างเคร่งครัด และแนะนำนักเรียนให้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ 1.4 ด้านความปลอดภัย ในการเปิดเรียนแบบออนไซต์ โรงเรียนวังก้าเหลืองดรุณกิจ มีการจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้ การเฝ้าระวังอันตรายจากภัยพิบัติ และการให้บริการอาคารสถานที่ให้สะอาดและปลอดภัย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โรคโควิด-19 มีการประชาสัมพันธ์ เน้นการเฝ้าระวัง และป้องกันการแพร่ระบาดของโรค การดำรงชีวิตให้ปลอดภัย และมีการแจ้งข่าวการแพร่ระบาดอย่างสม่ำเสมอ 1.5 ด้านการบริหารจัดการ ด้านพัฒนาครูและบุคลากรให้มีคุณภาพ ทั้งด้านคุณธรรม วินัย จรรยาบรรณ และความรู้ โดยประชุมประจำเดือน และมีการพัฒนาตนเองโดยการเข้าอบรมออนไลน์ ด้านพัฒนางานวิชาการ ให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนเต็มที่ เต็มเวลา เต็มใจ โดยใช้นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อรองรับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ด้านงบประมาณ โรงเรียนวังก้าเหลืองดรุณกิจ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ และประเมินผลการดำเนินงาน โดยคณะกรรมการที่ได้รับแต่งตั้งและรายงานผลการดำเนินงานตามระบบ ด้านบริหารทั่วไป ปรับปรุงสถานที่ แหล่งเรียนให้สะอาดร่มรื่น ใช้งานคุ้มค่า ปลอดภัย และจัดระบบข้อมูลสารสนเทศเป็นปัจจุบัน ผลการดำเนินงานและความภาคภูมิใจ 1. นักเรียนแต่งกายสะอาด มีระเบียบวินัย รับผิดชอบ สนใจการเรียนเป็นส่วนใหญ่ 2. ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ปีการศึกษา 2563 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้านการอ่านออกเสียงได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 91.33 ด้านการอ่านรู้เรื่องได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 81.33 รวมคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 86.33 สูงกว่าระดับประเทศ 3. ผลการทดสอบวัดความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ปีการศึกษา 2563 ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ด้านคณิตศาสตร์ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 62.23 ด้านภาษาไทยได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 65.07 คะแนนเฉลี่ยรวมร้อยละ 63.65 สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 วิชาภาษาไทยได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 64.05 วิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 39.13 วิชาวิทยาศาสตร์ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 42.28 วิชาภาษาอังกฤษได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ 62.83 รวมคะแนนเฉลี่ยร้อยละ 52.07 สูงกว่าระดับประเทศ 5. นักเรียนชั้นป.2 อ่านออกเขียนได้ 6. นักเรียนทุกคนได้รับบริการด้านวิชาการ สุขภาพ ความปลอดภัย 7. ผู้ปกครองมีความพึงพอใจ ร่วมทรัพยากรเพื่อการศึกษา และให้ความร่วมมือช่วยเหลือ 8. มีแหล่งเรียนรู้ที่ร่มรื่น ปลอดภัย เป็นธรรมชาติ